สามารถเล่นทั้งสโมสรแล้วก็ทีมชาติได้อย่างยอดเยี่ยม
มันมีพัฒนาการในตัวของมันทุกๆวัน
สวัสดีครับ ผมสุพิซ่านะครับคอรัมนิสปอร์ตพูรัสตาซ็อกเกอร์นะครับวันนี้เรากลับมาเจอกันวันพุธที่ 5 มิถุนายนนะครับช่วงนี้โปรแกรมปรับโหมดเป็นทีมชาติเกือบเต็มตัวนะครับในส่วนของบทวิเคราะห์คลิปนี้นะครับผมจะโฟกัสไปที่ 2 คู่นะครับในศึกอุ่นเครื่องทีมชาตินะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณแล้วก็แนะนำนะครับกลุ่มฟุตบอล VIP 911 Sport Club กลุ่มฟุตบอล VIP นะครับที่มีทรรศนะฟุตบอลทั่วโลกคัดมาแจกกันให้แบบจัดเต็มเข้ามาในกลุ่มได้ตามลิงก์ที่ปักหมุดเอาไว้ในทุกช่องทางนะครับวันนี้ครับคู่แรกของเกมอุ่นเครื่องทีมชาตินะครับไปกันที่การเจอกันระหว่างเดนมาร์กพบกับสวีเดนคู่นี้เป็นสแกนดิเนเวียดาร์บี้แมตช์นะครับทำให้เชื่อว่าทัพโคนมของกุนซือคาสเปอร์ฮุนมันน่าจะเน้นพอสมควรนะครับการจัดทัพส่งชุดใหญ่นะครับและตำแหน่งหน้าเป้าพอมีรัสมุสฮอยรุ่นทำให้จังหวะจบสกอร์หวังผลได้มากขึ้นนะครับวันนี้ครับรับมือกับทางสวีเดนนะครับซึ่งมาตรฐานทีมตกลงไปในรอบ 3 ปีหลังสุดนะครับกุนซือใหม่อย่างยอนดานโทมัสสันยังต้องใช้เวลาปรับจูนแท็กติกการทำทีมนะครับแม้แนวรุกชุดนี้พวกเขาจะมีทีเด็ดอย่างอเล็กซานเดอร์อิซักเดยันคูรูเซสกี้กับแอนโทนีอีรังกานะครับแต่ปัญหาของสวีเดนคือตำแหน่งผู้รักษาประตูแผงหลังแล้วก็แดนกลางที่ค่อนข้างอ่อนชันนะครับเกมรับเสียง่ายมากนะครับเพราะฉะนั้นภายใต้รูปเกมที่สูสีกันนะครับผมมองนะครับว่าทัพโคนมมีความครบเครื่องเล่นต่อหน้าแฟนบอลนะครับแล้วก็สุดท้ายเชื่อว่าจะสามารถเบียดเอาชนะได้ตามต้องการเชียร์เดนมาร์กนะครับในคู่นี้ ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่การเจอกันระหว่างฝรั่งเศสพบกับลักเซมเบิร์กชื่อชั้นศักยภาพของทัพตาไก่เหนือกว่าเยอะมากนะครับเพียงแต่ว่าช่วงหลังผลงานฟอร์มการเล่นตกลงไปนะครับแนวรุกมีเพียงแค่คิริยันเอ็มบัปเป้ที่สามารถแบกทีมได้ส่วนที่เหลืออย่างอุสมานเดมเบเล่โอลิวิเยชิรูกับอองตวนกิสมันฟอร์มตกลงไปนะครับรวมถึงแผงหลังตั้งแต่ที่ราฟาเอลวารานอำลาทีมชาติผมมองนะครับว่าตำแหน่งเซนเตอร์ของตาไก่ค่อนข้างมีปัญหานะครับรับมือกับทางลักเซมเบิร์กนะครับซึ่งพัฒนาขึ้นมาเยอะในรอบ 3 ปีหลังสุดนะครับแท็กติกการเล่นมีความลงตัวนะครับแล้วก็นักเตะแกนหลักหลายคนเล่นอยู่ในลีกที่มีมาตรฐานของยุโรปนะครับแล้วก็ความเต็มที่มีมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นกับในช่วงที่ตาไก่มีปัญหาพอสมควรนะครับแล้วก็เล่นแบบไม่จริงจังมากมาบังคับจำเป็นต้องถล่มถึง4ลูกดูแล้วเกิดขึ้นยากนะครับผมแนะเชียร์ทางลักเซมเบิร์กนะครับเชื่อว่ามีมุมต่อกรได้แล้วก็ไม่น่าถึงขั้นแพ้แบบเละเทะหมดรูปกลับออกมาเชียร์ลักเซมเบิร์กนะครับวันนี้ครับ2คู่ในคลิปนี้ฟุตบอลอุ่นเครื่องทีมชาตินะครับเชียร์เดนมาร์กและลักเซมเบิร์กขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยๆไปเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก Sport Club Channel แล้วก็สมาชิกกลุ่มกูรู911ทุกท่านนะครับ ผมอธิคมก้าวล้วนครับ วันนี้ยังตามมาจากทีมน่าเชียร์ฝากกันไว้ให้นะครับสำหรับค่ำคืนวันพุธวันนี้ 5 มิถุนายน แน่นอนก็จะเป็นเรื่องราวของเกมทีมชาตินะครับ ต่อเนื่องกันมาจาก 2-3 วันที่ผ่านมาช่วงนี้ทีมจากโซนยุโรปอุ่นเครื่องกันแน่นทีเดียวนะครับวันนี้เลือก3คู่น่าเชียร์มาฝากกันนะครับ คู่แรกเป็นเกมแข่งขันในคู่ระหว่างเบลเยียมครับวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของมอนเตเนโกรนะครับก็เตะกัน ตี 1:30 ที่กรุงบรัสเซลส์นะครับเบลเยียมเองเนี่ย ช่วงหลังไม่แพ้ใครเลยนะครับติดต่อกันมานะเวลานี้นี่ก็10 กว่าเกม 13 เกมรวดนะครับแต่ที่น่าตกใจก็คือศักยภาพในเกมรุกของพวกเขามันดู drop ลงไปพอสมควรนะครับเนื่องจากว่านักเตะหลายๆคนก็เริ่มโรยรานะครับเควินเดอร์บรอยเอนะครับ ยานแฟนตองเก้นเอยนะครับรวมไปถึงพวก โรลูลูคาคูพวกนี้ก็อายุมากขึ้นตามลำดับแล้วเกมนี้อาจจะยังไม่มีบรรดานักเตะที่เล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดชิงนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างทิโบคุกตัวนะครับก็อาจจะต้องใช้ผู้รักษาประตูอย่างแมตต์เซลไปก่อนแต่ว่าเจอกับมอนเตเนโกรในยุคของโรเบิร์ตโปรซิเนสกี้เนี่ย นะครับเกมนี้ผมก็ยังเชื่อว่าเบลเยียมไม่ได้มีศักยภาพ ที่ดีมากดีมายอะไรขนาดนั้นนะครับจะต้องให้มายิงกันเยอะๆ 3-4 ลูกผมว่าก็คงเหนื่อยไปนิด แม้เล่นในบ้านแต่ผมว่านี่เป็นเกมอุ่นเครื่องครับซึ่งเบลเยียมค่อนข้างจะ นิ่งแล้วกับการตัดตัวผู้เล่นก็เลยไม่มีการแข่งขันในทีมสักเท่าไหร่เกมนี้น่าจะเล่นแค่เซฟแรงไม่น่าชนะขาดคู่นี้ผมชอบมอนเตเนโกรนะครับ ในขณะที่อีกคู่หนึ่งครับเกมระหว่างฝรั่งเศสวันนี้เปิดบ้านรับการไปเยือนของลักเซมเบิร์กนะครับฝรั่งเศสในชุดลุยศึกยูโร 2024 เรียกเอ็นโกโลกองเต้กลับมานะครับถือว่าเป็นงานคุ้นเคยนะครับรวมถึงพวกหน้าใหม่ๆอย่างแบรดดี้บาโคล่านะครับแล้วก็ ลูก้า เอนองเดก็จะกลับมาอยู่ในทีมชุดนี้เหมือนกันแต่ว่าฝรั่งเศสคืนนี้จะยังไม่มีแฟกลองเมนดี้นะครับเอโดโดกามาเวงกาแล้วก็ออเรเลียงชัวเมนี่นะครับที่ไปเล่นให้มาดริดช่วง ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดชิงที่ผ่านมาแต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยตัวเล่นลักเซมเบิร์กยังเป็นรองเยอะแล้วเจอกันเนี่ย มันมี2มี3ตลอดนะครับในการเจอกับลักเซมเบิร์กผมว่า ฝรั่งเศสเกมนี้ในบ้านยังหวังที่จะเก็บชัยนะครับต่อหน้าแฟนบอลให้เห็นเพื่อสร้างความมั่นใจก่อนลุยศึกยูโรนะครับคู่นี้ผมก็เชื่อว่าน่าจะชนะลักเซมเบิร์กได้แบบขาดลอยให้เชียร์ฝรั่งเศสไปปิดท้ายที่เกมแข่งขันในคู่ระหว่างสเปนครับวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของอันดอร่าสเปนชุดนี้มีเลือดใหม่เสริมเข้ามาเพียบเลยนะครับเปาคูบาซี่โรบินเลนอมังมาร์คชูคูเรย่านะครับแฟมินโลเปสนะครับพวกนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยอาจจะ drop พวกแก่เก่าๆแก่ๆแล้วก็ไม่ได้เล่นทีมชาติได้เล่นในแชมเปี้ยนลีกอย่างพวกแอริกลาปอกนาโชโคเซลูพวกนี้ไว้ก่อนนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยอันดอร่าก็ยังเป็นรองเยอะครับเชื่อว่าวันนี้สเปนจะถล่มในการเจอกับอันดอร่าได้เชียร์ไปที่สเปนนะครับ3คู่เลือกมาครับเชียร์มอนเตเนโกรนะครับที่จะเจอกับเบลเยียม เชียร์ฝรั่งเศสครับแล้วก็เชียร์สเปนนะครับในอุ่นเครื่องยุโรปครับขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ